Welcome to Sirichaiwatt's Podcast. And now Business Podcast.
สวัสดีครับ วันนี้ กับบทความธุรกิจอีกครั้งนะครับ ในบทความที่ชื่อว่า สิบ สิ่งที่ควรเข้าใจใหม่ ก่อนไปทำการตลาด สิบ สิ่งที่ควรเข้าใจใหม่ ก่อนไปทำการตลาด ไปฟังกันเลยครับ สำหรับคนที่เริ่มทำหรือคิดจะทำธุรกิจ แม้แต่มีกิจการส่วนตัวอยู่แล้วก็ตาม เชื่อว่าย่อมรู้จักคำว่าการตลาด รวมถึงสนใจ ค้นหากลยุทธ์การตลาด เพื่อไปใช้กับธุรกิจ หวังสร้างความเติบโตให้กิจการ แต่เชื่อหรือไม่ว่าหลายๆคนไม่ได้เข้าใจ หรือมีความเข้าใจผิดในเรื่องการตลาดอยู่มาก บางก็คิดว่ากำลังทำถูกอยู่ เพราะมันได้ผล บางทีนั่นเพียงเพราะ มันเกิดบนความบังเอิญก็ได้ เรื่องราวธุรกิจการตลาดวันนี้ขอนำเสนอมุมคิดให้ทบทวนมุมมอง หรือความเข้าใจทางการตลาดกันดูอีกที ว่ามีสิ่งไหนเราอาจเข้าใจผิด หรือไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ สิบ สิ่งที่ควรเข้าใจใหม่ก่อนไปทำการตลาด เรื่องที่หนึ่ง การตลาดคือการลงทุน หลายคนใช้เงินลงทุนหมดไปกับการทำร้าน แต่งร้าน จ้างคน สต็อกของ และเมื่อไม่มีลูกค้า ก็จึงเพิ่งนึกได้ว่า เอ้า ต้องทำการตลาด บ้างก็คิดทำไว้อยู่เหมือนกัน คือ ติดป้ายประกาศ แจกใบปลิว หากทำแค่นี้แล้วบ่นว่า ทำไมไม่มีลูกค้า ก็เมื่อทำแค่นั้น ผลลัพธ์ก็ควรตามนั้น ในเมื่อมันไม่ได้ ลงทุนเรียกลูกค้า ย้ำนะครับ ลงทุนเรียกลูกค้า ลงทุนแต่ในสิ่งที่กลายเป็นว่าลูกค้าต้องรู้เอง ต้องเห็นเอง ต้องมาเอง เช่นนี้ โชคดีก็ลูกค้ามาครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ ไปร้านอื่นๆที่สร้างสิ่งที่น่าสนใจ ไม่ดีกว่าหรอ ถ้ากลับตัวทัน แก้ไขได้ก็ไปต่อ จึงควรระวังให้ดี ถ้าการตลาดเป็นสิ่งสุดท้ายที่คิดลงทุน นั่นหมายความว่าลูกค้าก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะได้ไปเช่นกัน หมายเหตุนะครับ ลงทุนการตลาดไม่ใช่แค่เงิน แต่ต้องลงแรง ใช้เวลา ใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็ลงทุนประการหนึ่ง ข้อที่สองนะครับ การตลาดไม่ใช่กระแส ตอนเปิดร้านใหม่ โปรโมทไป แน่นอนย่อมมีคนสนใจ แต่อย่าชะล่าใจครับ ประเดี๋ยวพอลูกค้าเลิก เห่อของใหม่ เขาก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ลูกค้าก็น้อย หรือในอีกด้านหนึ่ง คิดว่าสร้างกระแสได้ แล้วจะไปได้ต่อนั้น มันยิ่งไม่เสมอไป ขึ้นเร็ว ลงเร็ว ก็มีมากมาย ไม่เว้นแม้แต่สินค้าแบรนด์ดัง แบรนด์ใหญ่ ที่เป็นตัวอย่างบ่อยครั้ง แค่ลองคิดย้อนไปครับ อะไรที่เคยเป็นกระแส วันนี้ยังมีคนสนใจแน่หรือ หัวข้อที่สาม การตลาดนอกตำราไม่มีจริง หลายคนคิดว่าการตลาดมันต้องกลยุทธ์แบบนั้นที่เขาทำ คนนั้นทำ ดูแปลกแหวกแนว ย่อมมีบ้างครับที่ได้ผลดี แต่อย่าคิดว่าที่คนอื่นทำ เขาไม่มีที่มา หรือคิดเอาแค่ว่ามันแปลกใหม่ ทั้งที่ไม่เคยเรียนรู้การตลาด ความแตกต่างหลายอย่างเกิดจาก ประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ครับ แต่ไม่ได้หมายความว่างานมโนต้องมานะ คือมโนเอาจินตนาการเอาอย่างเดียว ก็ไม่ถึงกับว่าต้องไปร่ำเรียนการตลาดกันมาจริงจัง แค่ อยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งอย่างถ่องแท้ว่า สิ่งที่ทำนั้นมันนำมาซึ่งผลอะไร ใช่ว่าต้องตรงตำราตรงหลักการก่อนจะใช้ได้ เพราะไม่มีตำราไหนเขียนได้ตรงหมดอยู่แล้ว เขาให้ได้แค่แนวทางหลักการ สิ่งสำคัญมันใช้กับเราได้เหมาะแค่ไหน มีแผนใกล้แผนไกลอย่างไร อย่าใช้แค่ว่าเอะอะก็แค่ตามเขาไป และเชื่อหรือไม่ คนเรียนการตลาดมาก็ใช่ว่าจะประยุกต์เป็น นี่ต่างหากที่น่าจะเรียกว่านอกตำรา หลายคนไม่ได้เรียนการตลาดมา แต่นำมาใช้ได้ดีกว่าก็เท่านั้นเอง สรุปซ้ำอีกที มันอยู่ที่การประยุกต์ใช้ หัวข้อที่สี่ การตลาดไม่ขายทุกคน กลุ่มลูกค้าเป็นใคร พอถามอย่างนี้คำตอบอย่างไวเลยก็คือ ใครก็ได้เพราะอยากขายทุกคน จริงอยู่ครับ ใครมาซื้อเราก็ขาย เหมือนผ้าอนามัยผู้ชายมาซื้อเราก็ขาย แล้วแบบนี้ตอนทำการตลาดเนี่ยเจาะกลุ่มไหน ขายผ้าอนามัยแต่ไปโปรโมทในโรงเรียนนายร้อยทหารได้ไหม ก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ บางคนอาจแย้งก็ไม่ได้ขายสินค้าแบบผ้าอนามัย แต่ขายอาหารอย่างเนี้ย ขายใครๆก็ได้ ใครกินก็ได้ อันนั้นไม่เถียงครับ งั้นก็ไปโปรโมททุกคนกันเลยไหม ค่าโปรโมทเท่าไหร่ ถ้าต้องโปรโมทให้ทุกคนรับรู้ แน่ใจแล้วแน่ใจหรือว่าทุกคนจะสนใจ ทำการตลาดให้ทุกกลุ่มเนี่ย เราต้องลงทุนแค่ไหนดี แถมส่วนใหญ่ถามคนที่คิดแบบเนี้ย แล้วก็ถามถึงงบการตลาด มักเบือนหน้าหนี ถึงงบมีก็ทำไม่ได้ ไม่มีทางที่ใครจะชอบอะไรเหมือนกัน ถามตัวเราเองก็ได้ ทุกวันนี้เราใช้ของอะไรอะไร ทำไมเราไม่ได้เลือกเหมือนคนข้างๆเขาล่ะ ข้อห้า การตลาดไม่ใช่แค่ไอเดีย ทำการตลาดมันต้องเจ๋งต้องโดน อันนี้ก็ใช่ครับ แต่ถ้าคิดว่าแค่ไอเดียดีนี่คือการตลาดก็คงไม่ใช่ ไอเดียดีๆที่มืออาชีพส่วนใหญ่เขาใช้เนี่ย เขามี insight มี research ทำข้อมูลและสำรวจกันมา ดูว่าแบบไหนใช่ แล้วไปเริ่มจากตรงนั้น ถ้ามันโดน มันใช่ ยังไงก็ไปต่อ เขามีรอกันอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ แก้กันยังไง อันนี้เขาก็รู้วิธี แต่ประเภทที่ไอเดียดี แค่ผุดขึ้นมาแล้วทำ เกิดโดนขึ้นมา โอเคครับ ก็ดังพักหนึ่ง ถึงตรงนั้นแล้วยังไงต่อ ก็รอจนเกิดไอเดียใหม่ อาศัยโชคช่วยกันเอา แล้วถ้าไอเดียที่คิดไว้มันไม่ดีจริงล่ะ ก็เสียเงินเสียเวลา ไม่มีแผนรองรับ ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ว่าผิดที่ตรงไหน งมกันไป นี่แหละครับ การตลาดแค่บนไอเดีย หัวข้อที่หก การตลาดก็ต้องใช้เวลา หลายคนเข้าใจว่ายอดขายต้องมาพร้อมการทำการตลาด มันก็ถูกนะ แต่ไม่หมด บางทีก็ต้องดูสถานการณ์ตัวเองก่อน ว่าอยู่ส่วนไหนของธุรกิจ ภายในวงเล็บนะฮะ Life Cycle นะครับ เช่น เพิ่งเปิดตัวเข้าตลาดมา แล้วอัดแคมเปญโปรโมชั่นที่แบบว่ามั่นใจยังไงก็ต้องขายดีเป็นเททิ้ง ความเป็นจริงก็ทิ้งจริงๆครับ ทิ้งแบรนด์ตัวเองไปเลย เพราะอย่างแรกมาใหม่ใครๆก็อาจแค่ลอง ไม่ก็ยังระแวงอยู่ว่าดีจริงหรือเปล่า โปรโมชั่นอาจไม่ได้ผล หรือโปรแรงๆตรงนี้ก็ต้องระวัง มองมองไปมันอาจจะเหมือนสินค้าไร้คุณภาพ ดูเกรดไม่ดี อาจขายดีตอนมีโปร แต่พอกลายเป็นว่าภาพพจน์เนี่ยติดไปแล้ว ไม่ลดไม่แลกไม่แจกไม่แถมไม่ซื้อ เปิดตัวใหม่ด้วยแบรนด์เกรดไร้คุณภาพ พอปรับราคากลับขึ้นมา แบบนี้ก็เงียบกริบ ถ้าของดีจริง ก็แจกแบบทดลองใช้ไปเลยครับ แจกนะฮะ ฟรี แต่คนมาลองแล้วจะติดใจหรือไม่ก็ต้องใช้เวลาจริงไหมล่ะ ยิ่งถ้าการตลาดที่วางแผนมาดี แบบนี้ก็ยิ่งมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นต้องไม่ลืมว่าการตลาดก็ต้องให้เวลา ข้อที่เจ็ด สี่ พี มีอะไรมากกว่าที่คิด พอพูดว่าการตลาดหลายคนบอกว่ารู้จักก็ สี่ พี ไง Product Price Place Promotion ยังไงล่ะ สินค้าราคาทำเลทำโปร มันก็ส่วนหนึ่ง ใช่ว่าจะผิดนะครับ แต่มักคิดกันแบบห้วนๆ คือถือว่ารู้แล้ว รู้แค่นี้แหละ เรียกว่ารู้แล้ว ไม่เห็นมันใช้ได้นี่ นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าเรียนแบบท่องจำครับ เพราะในแต่ละ P จริงๆแล้วมีอะไรมากมาย แล้วก็บาง P เนี่ย มันก็ไม่ได้มีความหมายแค่แปลจากภาษาอังกฤษมาตรงตัว แล้วทั้งนี้นอกจากกลยุทธ์แต่ละตัวของมันเองแล้ว ยังต้องเอามาร่วมกันให้ดี ดังที่จริงๆเขาเรียกว่า Marketing Mix ส่วนประสมการตลาด ที่มันหมายความว่าต้องประสมกันให้ลงตัว ก่อนทำการตลาดต่อไป แค่ความหมายแท้ๆแต่ละ P เข้าใจให้ดีครับ ลงรายละเอียดให้ดี ให้แตกฉาน แค่นี้ก็มีประโยชน์มากแล้ว หรือ เจ็ด พี ที่สำคัญต่อธุรกิจที่มีการบริการ หรือทุกวันนี้ต้องมีทุกธุรกิจนั่นแหละการบริการ ขอแค่อย่าอ่านเพียงหัวข้อในตำรา มากกว่านั้นคืออ่านเอาสรุปเอาในตามเว็บเนี่ย แล้วคิดว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย คิดผิดนะครับ หัวข้อที่ แปด โปรโมชั่นไม่ใช่แค่ลดแลกแจกแถม มันก็ต่อเนื่องจากข้อก่อนนั่นแหละครับ เพราะตอนคนทำธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่ได้เข้าใจอะไรมาก แต่ก็อยากทำการตลาด มักจะชอบประกาศแต่เรื่องทำโปรโมชั่น นี่มันประเด็นหนึ่งแล้วว่าการตลาดเท่ากับโปรโมชั่น ง่ายแค่นั้นมันก็คงดี แถมคิดว่าง่ายแค่เนี้ยก็เห็นทีจะยากสำเร็จด้วย แม้ว่าจะเข้าใจดีว่านี่เป็น พี ตัวหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่แค่ลดแลกแจกแถมนะฮะ เพราะคำว่าการส่งเสริมการขาย มันมีหลากหลายวิธีครับ แค่เอาคนหน้าตาดีเนี่ยไปยืนหน้าร้านช่วยขายได้แหละ ไม่เห็นต้องลด ไม่เห็นต้องแลกต้องแจกต้องแถมเสียที่ไหน นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆที่ทำให้เข้าใจว่าคำว่าโปรโมชั่นเนี่ยที่มันตรงตัวกว่า มันควรจะเป็นบนคำว่าส่งเสริมให้เกิดการขาย ไม่ใช่ลดแลกแจกแถมนะครับ หัวข้อที่ เก้า การตลาดต้องใส่ใจวัดได้ การตลาดแท้แล้วอาจรวมหลายศาสตร์มากมาย ทั้งศิลปะ จิตวิทยา สถิติ วิทยาศาสตร์ และมันควรผ่านการทดลอง ไม่แปลกใจว่าทำไมหลายคนไม่สนใจการตลาด เพราะมองพลาดครับว่ามันเป็นนามธรรม ที่ทำไปไม่ได้แน่ใจว่าจะได้อะไรกลับมา จึงกลายเป็นว่าไม่น่าลงทุน นี่เข้าใจผิดก็ประมาณหนึ่ง จ้างคนผิดก็อีกประการหนึ่ง จ้างคนทำการตลาดมาไม่เป็น ถึงไม่ได้อะไรเลย นักการตลาดดีๆ เขาย่อมมีวิธีวัดผลจนได้ และอีกส่วนก็ต้องเข้าใจ ไม่มีนักการตลาดคนไหน ทำการตลาดแล้วได้ผลดังใจเสมอ แต่ในความพลาดนั้น มันต้องได้ช่องทางใหม่ หรือได้ความเข้าใจใหม่ในการตลาดนั้นมากขึ้น ว่าปรับแก้ไขได้อย่างไรต่อ คล้ายๆการทดลองวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่การคาดเดา ทั้งหมดนี้ต้องวางแผนและใส่ใจในงานจริงจัง ถึงจะหวังผลได้ ข้อที่สิบ การตลาดไม่ใช่พระเจ้า อ่านมาถึง เก้า ข้อแล้ว ฟังมาทั้งหมด เก้า ข้อคงจะพอเข้าใจ และควรเห็นทางใหม่ แต่ก็อย่าได้คาดหวังสูงไปนัก ถึงการตลาดจะดี จะเด่น จะโดน แต่ยังไงก็มีธุรกิจมากมาย มาตกม้าตายเพราะการจัดการ การควบคุมคุณภาพสินค้า หรือการบริการ หรือแม้กระทั่งการบริหารงานบุคคล เงินทุนที่หมุนเวียนไม่ทัน และมันยังมีเรื่องของคู่แข่งที่อาจมาเหนือกว่าได้ ต้นทุนพันธมิตรหรือสิทธิพิเศษต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องที่ธุรกิจแต่ละประเภทต้องคิดให้ทัน แม้ว่าการตลาดจะสำคัญ แต่มันก็ต้องไปกับปัจจัยอื่นได้ด้วย ไม่ใช่หวังแต่การตลาดช่วยตลอดไป และอีกประการรู้หรือไม่ว่า หากคิดวิเคราะห์ดีๆ การตลาดที่มีแผนรองรับนั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อขายเสมอไป แต่ใช้ลดความเสี่ยงได้อย่างเหลือเชื่อทีเดียว นั่นคือทั้งหมด สิบ ข้อ ที่จะมาบอกว่า สิบ สิ่งที่ควรเข้าใจใหม่ก่อนไปทำการตลาด หวังว่าคงจะได้ความรู้ได้ประโยชน์ในการทำธุรกิจต่อไปนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ